อะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปลามันโดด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 
เฮ้ย
เซนครับ Official
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง้ราฟาเอลแล้วก็พี่แซมไซโคนนะคะ
วู้ฮู
วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว
ครับผม
add-on ที่มีชื่อว่า
Minecraft
Mutant Titan นั่นเองนะคะ
หรือว่า monster ที่เป็นมอน มันคือ monster ยักษ์ที่กลายเป็นยักษ์อีกทีหนึ่งป่ะเข้าใจไหม
ใช่ ก็คือตอนแรกมันก็เป็นยักษ์อยู่แล้วใช่ไหม
มัน เออ
แต่ตอนนี้มันก็เพิ่มคำว่าไททันอ่ะ
ใช่มันมัน ใช่อันนี้ยักษ์กว่าเดิมอีก
เออ มันจะตัวใหญ่แค่ไหนกัน ใช่ไหมทุกคนโอเค
ใช่แล้วก่อนจะไปดูก่อนจะไปดู
อืม ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืม
กดแชร์
กดไลค์
กด subscribe ให้ผู้ช่องราฟาเอลแล้วก็ช่องใส่ขนกันด้วยนะคะ
กระทืบอะไรกระทืบอะไรเออ
กระทืบไลค์ไว้เยอะๆเลย คอมเมนต์ไว้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่เนี่ย
ใช่ครับผม
ชอบอ่านคอมเมนต์นะคะ แต่ไม่ค่อยชอบตอบคอมเมนต์สักเท่าไหร่ แต่ถ้าพี่จะตอบพี่ก็จะตอบได้นะคะ
แต่อันอันกดหัวใจกดหัวใจเออกดหัวใจ
กดหัวใจให้แล้วกันนะคะทุกคน ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ
โอเคไปดูกันดีกว่า
ถ้างั้นก็ไปดูกันเลย ไปดูกัน ว่าตัวแรกเป็นตัวอะไร
Let's go ใช่
มาค่ะ โอเค เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเนี่ยจะ
ตัวแรกมีอะไรบ้าง
รีวิวตัวอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็จะต้องรีวิวแบบว่าพวกสี่ตัวนี้ก่อนนะคะ ตามจริงเนี่ย mod เนี้ยมันจะมีทั้งหมดแปดตัวนะคะ
ใช่
แต่ก็หยิบมาก่อนเนาะ ยกตัวอย่างมาสี่ตัวก่อนละกัน เอ่อ ส่วนอีกสี่ตัวหลังเนี่ยใช่
เอาไปทำในพีหน้าใช่ไหม
ไว้ทำเป็น อี พี หน้านั่นเองเลยนะคะทุกคน โอเคเรามาดูกันนะคะ
มาวางเลย
เจ้าตัวโกเลมนะคะ ว่ามันจะขนาดไหน
โกเลมยักษ์
หนึ่ง สอง สาม
โอ้
โอ้
คือง่ายเลยทุกคนมันใหญ่อยู่แล้วอ่ะความจริงอ่ะมันเราจะเคยเห็นไซส์นี้ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยอันนี้มันปลามันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมปะ
ใช่ดูดิ แล้วคือมัน
เฮ้ยมันกำลังใหญ่ขึ้นปะอ๋อนี่เดิมแล้วเดิมแล้ว
เออมัน มันใหญ่เท่านี้อะ ทุกคนมันตัวใหญ่มาก
โอ้ยคิดเค ปลา
นะ
ปลาดูปลาเราเปรียบเทียบพี่กับเท้ามาได้
เฮ้ย เฮ้ย รู้สึกว่า นี่นี่มันเต็มละ มันเต็มละ เฮ้ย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  มันทำอะไร
ปลาดูปลาดูเท้าปลาดูเท้ามันดูพี่กับเท้ามัน
เออ ตัวโคตรใหญ่
ตัวโคตรเลยพี่เล็กไปเลยอ่ะ
แล้วพี่แซมดูเล็กไปเลยนะคะทุกคน ดูดิ ดูมันเดิน แล้วมีเสียงด้วยนะคะทุกคน
แล้วปลา
ดูดิ
มันมันสูงเท่าก้อนเมฆเลยอ่ะ
หรอ
ใช่สูงเท่าก้อนเมฆในแมคเขาเลยถ้าพี่น้องเปิดอ่ะ
ไหนๆเออดูเฮ้ย มันกระโดด
เฮ้ยโดดแล้วโดดแล้วเฮ้ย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 โดดขึ้นได้ไงวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ปลามันเหยียบแกมันเหยียบแก
หรอ ทำไมต้องฆ่าเก
ใช่แกตาย มันมันเหยียบแกตายไปกินข้างล่างอ่ะ
พี่แซมลอง game mode ศูนย์ดิ
ได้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 เออเนี่ยมันเหยียบมาดูมันกำลังเหยียบอะไรมันกำลังเหยียบอะไรดูดู
เอาพี่แซมไปทรมานเหรอ หมูหมู
มันกำลังเหยียบวัวเหยียบวัวเหยียบวัว
วัว เฮ้ย
ตาย ปลามาทุบวัวมาทุบหมู
<laughs> โมทุบด้วย เฮ้ย มองได้ไงวะฮะ
เฮ้ย
พี่แซมลอง game mode game mode ศูนย์เร็ว
เดี๋ยวพี่
game mode ศูนย์
ได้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 มาหนึ่ง
โอเคมา
โอเค
ดูกันนะคะว่ามันเนี่ยจะปฏิกิริยาไงกับพี่แซมนะ
มา เหยียบพี่สิน้องเหยียบพี่สิน้องเออ
โอเค โอเค นั่นมันมองแล้วมันมองแล้ว
ปลามันมาแล้ว
มันมาแล้วครับ มันมองแล้ว
มองอะไรน้อง ว้า ปลามันปลาทำไมโกเลมมันทำร้ายคุณเองอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้มันทำร้ายหมดเลยนะคะ รู้สึกว่าเจ้าโกเลมเนี่ยมันขาดสตินะคะ อารมณ์เหมือนมันขาดสติแล้วมันพลังถึงจุดสูงสุดแล้ว มันก็เลยแบบทำลายทุกอย่างเลยนะคะทุกคน
ใช่มันเหมือนมันเหมือนตัวมันเอนชานด้วยหรือเปล่าเนาะ
ก็อารมณ์เหมือนในการ์ตูนอะ ใช่ ดูดิ มันดูแบบเท่มากเลยนะคะทุกคน
ปลามันกำลังเหยียบซอมบี้ปลากำลังมันกำลังเหยียบซอมบี้ดู
ดูดูดูมันชักมองซอมบี้มองดิ
เหยียบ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  อ่าซอมบี้อ๋อเอ้ยแต่ว่าซอมบี้กับโกเลมมันก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ แต่มันจะทำยังไงคะทุกคน ทุกคนเรามาดูกันดีกว่านะคะ เร็วๆมันจะกระทืบหรืออะไรจะทำยังไงเฮ้ยหรือว่าเป็นพวกเดียวกันหรืออะไร
เดี๋ยวนะจะบอกนะว่าจะบอกนะว่าซอมบี้มันมันไปหลบอ่าเนี่ยโดนเหยียบอ่ะ
อ๋อ
โดนเผาตาย
คือแบบไม่สนใจนะโอ้โหหายหมดเลย
ซอมบี้เหมือนซอมบี้เหมือนซอมบี้ ใช่เหมือนซอมบี้มันไปมันไปหลบหลังเงาเฉยป่ะมันเหยียบลาป่ะมันเหยียบไม้มันเหยียบลาม้าตาย
เฮ้ย อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยพี่กระเด็นให้ปลาพี่กระเด็นออกมาเลยเมื่อกี้
จริงเหรอกระเด็นเลยเหรอ
ใช่
ไหนไหนดูดิ
มาเราอยู่ใกล้มันกระเด็นออกมาเริ่มไม่กระเด็นออกมาเฉยเลยเมื่อกี้เหมือนมันเหยียบแล้วเนี่ยเหรอ
โอ้ยโอ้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 
กระเด็นปะกระเด็นปะ
โอ้กระเด็นนะคะทุกคนรู้สึกว่าตัวนี้มันใหญ่มากเลย
ปลา เราเราไม่วิธีฆ่ามันนะนี่แน่
อ่าโอเคก็ถือว่าจบไปแล้วนะคะ
เออ พี่ทำคำสั่งเออจบแล้วโอเคไปดูตัวไปจ้ะ
โอเค เรามาดูเจ้าซอมบี้ดีกว่านะคะว่ามันจะเป็นยังไงไปกันหนึ่งสองสามปึ๊บ
ไปกัน เฮ้ยปลามุดจะกินโอ้ยเฮ้ยไปถืออะไรอะ
อู้ อู้ ดาบ
วูล์ฟเวอรีน
เฮ้ย
วูล์ฟเวอรีนเลยใครดูเอ็กเมนรู้จักปลาไม่ไม่พี่ยอมเสกให้ดู
แต่เจ้าโกเลมมันตัวใหญ่กว่าซอมบี้อีกนะรู้สึก
ใช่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 มานี่มานี่
เดี๋ยวพอหลังๆคลิปนะคะเดี๋ยวจะวางเทียบให้ดูนะคะว่าตัวตัวไหนตัวใหญ่ที่สุดนะคะเรามาดูกันโอเคไหนไหนพี่แซมอะไรพี่แซมจะทำอะไรหรอ
พี่จะเสกนี่โอเค
อ่ะไปกัน
เล่นลูกพ่อไปเลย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 
ดูดู โอ้โอ้
ไปฆ่ามันไปฆ่ามัน
ทำไงเจ้าซอมบี้ซอมบี้ทำไงสนใจใคร
เฮ้ยเฮ้ยทำไมซอมบี้ซอมบี้มันไม่สนเลยปลามันมันมันสนแต่มันจะฆ่าหมูฆ่าวัวมัน
บอกค่ะ
มันสนแก้ปลามันสนแก้
เอ้ยดูมันเดินสิทุกคน เฮ้ยอ้าววัว
มันตีอะไรอ่ะมันตีโอ้ยปลามันมันกำลังจะฆ่าคนเลยปลาดู
โอ้โห เฮ้ย
มันเหยียบแล้ว
ตูม
เพื่อ เอาไปแล้ว
โอ้โห
ตายหมดเลยปลาหู วัวมันตายหมดเลยข้างหลังเห็นไหม
แล้วถ้าเราไปล้มบอลนะเราโดนตีนิดเดียวก็ตายแล้วอ่ะ
นี่ปลาเดี๋ยว เดี๋ยวปลาดู เดี๋ยวพี่พี่เรามาเป็นฝูงนี่ตรงเนี้ยพี่เรามาเป็นฝูงเลย
อ่าเป็นฝูงนะทุกคนเรามาดูกันนะคะว่าเจ้าซอมบี้เนี่ยมันจะทำยังไงมันจะปฏิกิริยายังไงดูดูท่ามันกระทืบสิดูดู
เฮ้ยมันคำรามคำรามมาคำราม อ่ะอ่ะพี่เรามาแล้วปลา
ดูมันใช้มีดสิคะทุกคนโห
นี่อ่ะอ่ะล่อปลาพี่ล่อล่อด้วยหมูล่อด้วยหมูล่อด้วยหมู
อ่ะ ใครใครชอบตัวไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เยอะๆเลยนะคะเพราะว่า
ใช่ครับไอ้ปลามันเป็นอะไรอ่ะ
พี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบดูแบบชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยนะเวลาพี่อ่านคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวพี่จะติดหัวใจให้แล้วกันเนาะโอเค
ใช่แล้ว ใช่ครับ
มาไหนไหนไหน
ปลามันกำลังทำอะไรมันกำลังทำอะไรมันกำลังคำราม
เฮ้ยเฮ้ยดูมันทำท่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 มันกำลังฟันมันกำลังฟันมันกำลังฟันหมูมันฟันหมูมันฟัน
อ๋อท่าฟันอ๋อดูดูหูมันฟันไกลมากเลยนะคะทุกคน
ใช่ใช่ใช่เหมือนมันติดอะไรสักอย่างนะเหมือนมันติดอยู่มันติดอยู่อะไรสักอย่างตอนนี้
โอ้โอ้โอ้
นี่มัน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 ทำท่าฟันอ่ะอ๋อมันฟันไกลอยู่แล้วปลาดูดาบมันสิดาบโคตรใหญ่อ่ะ
โอ้ดูดิทุกคน โห
เออได้ไปได้รอให้แล้วรอไปแล้วมานี่มานี่ดูดิมันตีมันตีเดียวตายเลยอ่ะดูดิโคตรแรงอ่ะดูดิ
เออ เดินมาดิ ดูดิ บอกว่าโอ้ไม่จำเป็นต้องเดินไปเหยียบหรอกนะ
เอาเอา
ตีระยะไกลๆก็จบแล้วหมามันเจอสิ่งที่ดีกว่า
มันเดินทีโคตรดังเลยครับทุกคนโอเคผม
ทุกคนมันเจอสิ่งที่ดีกว่าทุกคน
ผมมีผมมีวิธีฆ่ามันนี่แน่
เออคือตายซะ
เฮ้ย
อุ้ยได้ยินเสียง
เขามันมันทำเสียงอะไรอ่ะ
ทำเสียงแบบเออเวลาตายมันก็มีเสียงของมันด้วยนะคะ
ใช่ ปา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 เอ้ยปาเอาเอาเอาพี่กองไอทีตายหมดแล้วเหรอตรงนี้
อ่ะไม่เรา คิว เอส อี ไง
อ๋อโอเคอ๋อใช่ใช่ใช่เอาลืมไปลืมไปปามา
โอเค โอเคเรามาดู
ปาเสร็จเสร็จตรงนี้เสร็จตรงนี้
เจ้าอ่าซอมบี้ชาวบ้านนั่นเองนะคะเรามาดูกันว่ามันเป็นตัวอะไรตัวมันจะเป็นตัวยังไงหนึ่งสองสาม โอ้ ก็ตัวเท่าๆพอๆกับเจ้าซอมบี้เลยนะคะ
โอ้ เอ้ยอาวุธมันใช้อะไรมันใช้หมัดเหรอ
ไม่ใช่มันใช้กระบอง
อ๋อค้อน กระบองกระบองเฮ้ยทำไมมันมันน่ามันน่าเกลียดจังคือมันเป็นจมูกโตอ่ะตัวเนี้ย
ใช่
ดูดิ
ดูสิมันจะทำไงอ้าว
เฮ้ยมันเข้ามาเลย
อ้าว พี่แซมวางไว้เยอะตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
ข้างล่างอ่ะ
แล้วมันหายไปไหนหมดแล้ว
ใช่มันเนี่ยเหลือสามตัวเนี่ยเงี้ยอ่ะพี่วางหมูเลยอ่ะ
โอ้ย ไปเลยไปเลย
จะบอกชาวบ้านชาวชาวบ้านซอมบี้กินหมูปะเนี่ยฮะ
ไหนไหนไหนลองโชว์ step ท่าทีของเจ้าสิ เจ้าจะทำท่าทางยังไง
เออพี่อยากเห็นมันอยากอยากอยากพี่อยากเห็นมันมันเอาค้อนทุบอ่ะ
เออ มันจะไล่ลำไง
มันคือกระบองมันคือกระบองไหมหรือเรียกอะไรดีคนดูครับอย่าลืมคอมเมนต์นะมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ มันคืออะไรกันนะคะ ทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์ อย่าลืมบอกกันด้วยนะคะ
อ๋อเฮ้ย
เออ
เฮ้ยมันไปไหนวะ
รู้สึกว่าอ้าวโหมันเดินไวจังวะ
เฮ้ยปลากระโดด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 
เอาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู
ใช่มันกระโดดมา
อ๋อ นี่นี่นี่ดู jetpack ข้างหลังนะคะ ดูดิ ก็ว่าอยู่ทำไมมันไกลจัง
อ๋อใช่เหรอมันคือ jetpack เหรอ
ใช่ มันเหมือนเป็นเครื่องอะไรสักอย่างอะนะ
อันนี้อันนี้มันจะกระโดดไหมอ่ะพี่อ่ะพี่พี่ลองวาง
มันเหมือนจะทำอะไรอะมันทำอะไรของมัน
ไม่รู้มันกำลังเด้าพื้นอยู่ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองวางหมูตรงนี้อ่ะ
มันทำอะไร อ่ะ
ลองวางหมูอ่ะอ่ะลองวางหมู
อ่ะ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  เพิ่มตัวนี้สักตัวหนึ่งแล้วกันนะคะเพื่อความ
เฮ้ยมันมันปล่อยพลังอะไรมันจะปล่อยพลังอะไร
อ่า เพื่อความแบบว่าอันนี้นะมันรู้สึกมันอาจจะติดนะ
อ๋อตัวนึงเหรอ
โอเค โอเค ทุกไอเจ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
เจ้า เจ้า เจ้าตัวเนี้ยทำทำงานหน่อยอยากไหนไหนลองโชว์ step ท่าที
เออโชว์คนดูหน่อยโชว์คนดูหน่อยดิ
เออโชว์คนดูหน่อย อ้าว มัน
ไอ้มันมันมันเหมือนตีนะมันตีไปแล้วอ่ะแต่เราไม่เห็นไอแอนิเมชันในการตีมันอ่ะดูก่อนครับ
ใช่ แสดงว่าตัวนี้มันอ้าวนี่นี่นี่
เนี่ยตีแล้วตีแล้ว
โอ้
เนี่ยตีมันฟาดมันฟาดมันฟาด
กำลังจะบอกเลยมันอาจจะมี bug หน่อยนะ
นี่มันฟาดนี่ฟาดฟาดมันฟาดหมู
โอ้กว่ามันจะทำท่าทีของมันท่าทางของมันนี่ชักช้าลีลามากเลยนะ
นี่ฟาดหมูฟาดนี่
นี่แน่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 
นี่ฟาดหมู อ๋อ
โอ้โคตรเท่เลยนะคะ เวลามันยืนด้วยกันสองตัวเนี่ยนะคะ
เวอร์
ทุกคนโหอะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปลามันโดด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 
เฮ้ย
เฮ้ยมันฆ่าหมู
ตุ้ม ตุ้ม
เฮ้ยมันตีเองเหรอ
เฮ้ย อะไรอะไรมันทำอะไรมันทำอะไร
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าตีนึกว่าตีเอง
โอ้โหโคตรเท่เลย
ตีหมูมันตีหมูข้างล่างน่ะ
ทุกคน
มันตีหมู
โอ้ยมันกระโดดอีกแล้วทุกคน
เฮ้ยโดดแล้ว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 
ตึง
เย้
ยาฮู โอเค พี่แซมค่ะ
มาซะ
โอเค เรามาดูตัวสุดท้ายกันดูนะคะก็ว่าตัวสุดท้ายเนี่ยมันคือ
อยู่ไหน
คือเออมันจะตัวใหญ่เท่าไหนนะคะ เจ้า snow golem นั่นเอง หนึ่ง สอง สาม อู้
โอ้เฮ้ยเฮ้ยดำดินมา
อู้ อู้
โอ้โหใหญ่นะแต่ว่าใหญ่ไม่เท่าพวกโกเลมที่เราเจอเมื่อกี้นะผมนะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างกันนะคะเดี๋ยวลองหลังจากดู
เอ้ยบ้ามันมีน้ำแข็งด้วยเหรอตรงขามันอะ
ใช่ รู้สึกว่ามันเดินไปไหนเนี่ย มันอาจจะมีน้ำแข็งนะคะทุกคน
อ๋อใช่มันเดินไปไหนโอ้ยเอ้ามาฆ่าหมูเลย
โอ้ฮะ เราอยากดูท่าทีของมันมากเลยนะคะ ว่ามันจะทำท่าทีของมัน เออมันจะทำท่าทางในการโจมตีไง
นี่ไงนี่ไงมันมันมันปาน้ำแข็งเหรอ
อ๋อนี่ไง เออ ใช่ใช่ใช่ เห็นไหมที่มือมันมีน้ำแข็งโอ้ยโอ้ย
ใช่ปาน้ำแข็งปาน้ำแข็งเออใช่ โหระเบิด
โอ้
โคตรเท่อันนี้ตัวเท่มาก
เท่มากเลย skill ของมันเท่มากค่ะ
แล้วไอ้รอดไอ้เรื่องสโนว์สโนว์โกเลมบ้านไหนเขาปาฆ่าหมูเนี่ย
อารมณ์เหมือนแบบ เออ ดูดิทุกคน
ดูดิมันมันปาปาปาน้ำแข็งดิดูดิ
โอ้ยทุกคนดูดิก้อนใหญ่มากเลยดูดิคนทำ add-on เนี่ยมันโอ้โหทำไมเขาเก่งขนาดนี้เนี่ย
เบ้ง เอาดูเออก้อนโคตรใหญ่อะ เบ้ง
โอ้ดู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 มันโจมตีหมูแล้วค่ะทุกคน
ดูดิเบ้ง
โอ้
จะ
โอ้
คือปกติ iron golem เอ้ย snow golem ปกติมันจะปาหิมะใช่ไหมนี่ปาน้ำแข็ง
ปาน้ำแข็งแทนละกันน้ำแข็งมัน
เป็นระเบิดเลยนะ
น้ำแข็งน้ำแข็งมันแรงไงมันมันแข็ง
ดูดิ
มันแข็งไงมันเลยปาแบบนี้ไง
มึงปาดิ
ดูโคตรเท่เลยค่ะทุกคน
มันมันมันไม่กระโดดเลยแล้วมันแบบปาอย่างเดียวทุกคนเห็นปะดูดิมันโยนอะ
ใช่มันยืนกับที่นะโอ้มันมันอารมณ์เหมือนเป็นตัวเวทมนต์นะเป็นตัวใช้เวทอะเอออารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะยืนเฉยๆก็ได้นะ
ดูม ดูม ชู ดูดู ดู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 
นี่นี่ปิ้ว
ม
ตึ๊ดตึ๊ดปิ้วเป็นไงคะทุกคนรู้สึกว่ามัน
ดู ม
Amazing ไหมมันสุดยอดไหมคะทุกคนชอบตัวไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะโอเคไหนเรามาดูซิว่าตัวไหนเนี่ยตัวใหญ่เท่าไหนตัวใหญ่ยังไงเรามาดูกันนะคะอ่าตัวเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าโกเลมนะคะ
เจ๋งมากพี่โคตรเจ๋งเลย พี่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่พี่ว่าตัวใหญ่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่ที่สุดแล้วถ้าพี่เดานะดูดิ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าอ่า
ซอมบี้
ซอมบี้ชาวบ้านนะคะ
ปลาพี่เอาต้องเป็นเลมใหญ่สุดเลยปะ
ไหนเรามาดูกันนะคะ โห
อ่ะ ตัวเล็กสุดเนี่ยพี่ว่าโอ้ยโอ้ย
ดู โหเฮ้ย
เฮ้ยปลามาสู้เองเหรอ
เฮ้ยโคตรเท่ทุกคนรู้สึกว่า iron golem มันตัวใหญ่มากเลยนะคะทุกคนดูดิมันเดินดูดูแต่ละตัวมันอยู่ด้วยกัน
ตัวเล็กสุด เอ่อรู้สึกว่าจะเป็น snow golem เล็กสุดหรือเปล่า
ใช่ snow golem นะคะทุกคนดูสิดูทุกคน โกเลมทำไมมันดูเท่จังวะเวลาดูอย่างเงี้ยเนาะดูดิ
โคตรใหญ่อะทุกคน ใช่มันดูแบบมันดูอ้วนอ้วนเท่อะ
เออมันดูเวลาอยู่กับ เพื่อนเพื่อนเปิดพี่น้องพ้องพ้องพี่นี่มันมันยังไงเนี่ยมันมันดูเท่แปลกๆนะถ้ามันมาอยู่บนโลก่เราเนี่ยโอ้โหเราจะมีที่ยืนไหมก็ไม่รู้นะคะดูสิ
ใช
<laughs> เนาะใครชอบตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะโอเคเป็นไงกันบ้างคะชอบไหมคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โคตรใหญ่อะ
subscribe ให้กับช่องราฟาเอล
เฮ้ยปลามาขี่กันปลามาขี่กัน
แล้วก็อะไรหรอเฮ้ย
ที่มาขี่กันดูแค่อยู่โคตรใหญ่อะ
<laughs> เฮ้ยแม่งอะไรเนี่ยถูทุกคน มันเหมือนมันจะตีกันแต่ก็ไม่นะคะมันตีพวกหมูข้างล่างนั่นเองนะเออโหก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับช่องราฟาเอลแล้วก็ช่องไซโคนกันด้วยนะคะโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าบายบายบ๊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 ายบายเจอกันนะครับ
ผมเชียร์โกเลม บ๊าย บาย
อี พี สอง